การแกะเพลงและเปลี่ยนคีย์ภาค 2 การเปลี่ยนคีย์และคอร์ด สวัสดีค่ะเพื่อนๆจำได้ไหมคะ ในภาคที่ 1 เคยแนะนำว่าให้ใช้ร้องโน้ตสเกล คงไม่ยากเลยสำหรับคนที่มีความตั้งใจจะจำโน้ตสเกลสักเพลงหนึ่ง ผลดีก็คือง่ายสำหรับการอธิบายทฤษฎีดนตรีตามเพลงได้ค่ะ การเปลี่ยนคีย์เพลงมี 2 วิธี 1. เปลี่ยนคีย์ด้วยคาโป คาโปเรียกได้ว่าเป็นเครื่องมือช่วยในการปรับเปลี่ยนคีย์ที่ง่ายที่สุด คอร์ดเปิดทั้งหลายใช้คาโปเปลี่ยนคีย์ได้ สมมุติว่าถ้าเราเล่นคอร์ดคีย์ C ได้ เราก็สามารถย้ายคาโปไปหนีบที่ช่อง 2 เป็นคีย์ D หรือหนีบที่ช่อง 7 เป็นคีย์ D เล่นคอร์ดเดียวกันได้ โดยไม่ต้องทำอะไรเลย เช่นเพลงผู้ชายเป็นคีย์ C ดิฉันเป็นหญิงต้องเปลี่ยนเป็นคีย์ D ค่ะ 2. เปลี่ยนคีย์ด้วยลำดับคอร์ด ทางเดินคอร์ดของเพลง อย่าใช้จำชื่อคอร์ด เช่น C E minor A minor C ให้เปลี่ยนเป็นจำลำดับคอร์ด 1361 แทน ความหมายของลำดับคอร์ดก็คือ ถ้าเรามองคอร์ด C เป็นคอร์ด 1 ก็คือโด แล้วคอร์ด 3 ก็คือมี ในใจของเราต้องนึกให้เป็นมีแทน E minor ความเข้าใจในการใช้ลำดับคอร์ดนั้น มันอยู่ที่ใจนึก เช่นทางเดินคอร์ด 1361 รวมมี 4 ห้อง ทำเป็น1 pattern โดมีลาโดใช้ฟอร์มโดคีย์ C คอร์ดปิด บนช่องที่ 8 เล่น pattern
โด มี
ลา
โด
ถ้าเปลี่ยนเป็นคีย์ D ช่องที่ 3 ก็ pattern โดมีลาโดเหมือนกัน
โด มี ลา โด
ก็คือคีย์ C กับคีย์ D เล่นฟอร์มคอร์ดเหมือนกัน อย่างนี้นะคะ บางทีก็ใช้ฟอร์มคอร์ดไม่เหมือนกัน เช่นคอร์ดนอก คอร์ดเปิดคีย์ D
โด มี ลา โด
เปลี่ยนเป็นใช้คอร์ดใน คอร์ดปิดเอานิ้วชี้คร่อมสายกดคอร์ด D ที่ช่อง 3 เล่นอย่างนี้นะคะ
ผ่านชีวิตมาเนิ่นนานเหลือเกิน ออกเดินทางมาไกลแสนไกล
แบบนี้เราเรียกว่า pattern เดียวกัน แต่คนละฟอร์ม มือกีตาร์ระดับมือโปรใช้คอร์ดในเปลี่ยนคีย์คล่องกว่าคาโปและดีกว่า อยากเล่นคีย์อะไรก็ได้คะ ส่วนฟอร์มคอร์ดนั้นชมได้ที่ MV Easy Scale ถ้ายังไม่เข้าใจควรตรวจสอบตารางคอร์ดกีตาร์เกี่ยวกับคอร์ดปิดหรือ barre chord นะคะ เป็นไงคะ ยากไปหน่อยใช่ไหมคะ ก็ต้องพยายามบ่อยๆ ถึงจะเก่งนะคะ ส่วนเพลง MP3 เพลงร้องโน้ตเนื้อเพลง คอร์ดต่างๆ รายละเอียดอยู่ที่ท้ายบทบล็อกเรียนกีตาร์ด้วยเพลง ติดตามให้ได้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ